อุ้ย เรียบร้อยครับ บินอีกแล้ว โอเคครับ มียางสีส้มนะครับผม อุ้ย โอ้ยไม่ทันตั้งตัว บอกแล้ว มียางติดปลาดีจริงๆครับ เด็ดมากคลิปนี้ ผมก็ไม่ทันระวังตัวครับเมื่อกี้กัดพาสายตึงวิ่งวัดสวนขึ้นมาเลย ลอยอีกแล้วบินอีกแล้ว แป๊บนึงครับ สถานที่ยืนยากนิดหน่อย นี่ครับ ช่อนสวยๆนะครับตัวนี้ กัดมียางสีส้มนะครับผม เนื้อยางเหนียวมากๆนะครับผมไม่ต้องกลัวเลยครับผม ฝากมาด้วยครับมียางสีส้ม อัดด้วยความมั่นใจนะครับ คันซาดิสไต้หวันเวท42สาย ONP 2นะครับผมสุดยอดจริงๆครับชุดนี้ฝากไว้ด้วยครับ เอาตัวใกล้ๆก่อน ใกล้ก็หาย ไปไกลๆต่อ เรียบร้อยครับ ใสสวย โอ้ยปลาดาบอีกแล้ว เป็นปลาดาบนะครับผมเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนแล้วก็จะปล่อยมัน มิดเลยครับ มียางสีเขียวนี่ครับ ใส่ ก็ใส่จะได้แต่ว่าผอมไหมนะครับเป็นปลาดาบเดี๋ยวจะปล่อยมันไปนะครับ ฝากไว้ด้วยครับมีย่าง คันซาดิส เวท 42ครับผม ฮัดมั่นใจเลยสาย OWEN-C 2สุดยอดครับผม ยังอยู่ไหม โอ้โห นี่แหละครับปลาบินจริงๆด้วย แล้วก็บินสูงมากด้วย คุ้มกับเหนื่อยครับ ไซส์สวยเลย นี่ครับ ปลาบ่อเป็นบ่อธรรมชาติบ่อร้างนะครับผม ต้องลุยๆครับ มียางสีส้มนะครับผมกัดรถคันแล้วก็วัด ปลาบิน ซาดิสไต้หวันเวท 42 นะครับ ฝากไว้ด้วยห่านสำหรับปลาช่อนเหมาะมากๆครับผม action สวยส่งเหยื่อได้ไกล เหนียวสุดๆอยู่แล้วครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับผม สาย P2 วินหนึบ สุดยอดครับ ไม่ยอมกัดครับผมไล่ตามมา ใช้สวยด้วยครับผมตัวเมื่อกี้ บินอีกแล้ว เช้าเช้าปลาบินครับผม คนละตัวกับที่ตามมานะครับเมื่อกี้ เต็มปากครับ กัดปั๊บลดคันแล้วก็วัดเลยครับผม แต่ว่าไม่อ้วนเท่าไหร่นะครับปลาไม่รู้เป็นยังไงปลาแถวนี้ นี่ครับเดี๋ยวจะถ่ายรูปแล้วก็ปล่อยมันไปนะครับ กัด อียางสีส้มนะครับ หัดปลาบินด้วยความมั่นใจซาดิสไต้หวันเวท42นะครับผมสาย ONP 2เริ่มมองไม่ก็เห็นครับแสงเข้าตา เดี๋ยวหาตัวก่อนครับหลุดพอดี สวยๆนะครับตัวนี้ โอ้โหแสงเข้าไม่แน่ใจจะมองเห็นไหม นี่ครับอุ้ย แป๊บนึงแป๊บนึง ปากน่าจะฉีกครับผมเลือดเต็มเลย นี่ แบบนึงครับ ใสสวยมากครับตัวนี้ วัดแล้วก็ลอยข้ามหัวเลยครับตัวนี้บินข้ามหัวเลย ใสสวยจริงๆ ฝากไว้ด้วยนะครับผม มีย่าง สีส้มนะครับ หัดปลาบินด้วยความมั่นใจซาดิสไต้หวันเวท42นะครับผม อ่านเหมาะสำหรับปลาช่อนครับ action ดีมากๆเลย สาย ONP 2สุดยอดครับผม